ในตอนที่แล้วเราได้เริ่มสร้างเกราะใจให้แข็งแกร่งด้วยการปรับความคิดและมุมมองกันไปแล้ว แต่แค่นั้นยังไม่พอครับ เพราะความท้าทายในชีวิตไม่ได้มีแค่เรื่องของความคิด แต่ยังมีเรื่องของอารมณ์และพฤติกรรมด้วย วันนี้ตะวันจะพาคุณไปเจาะลึกเทคนิคขั้นสูง ในการบริหารจัดการอารมณ์ และสร้างนิสัยที่จะเสริมความแกร่งทางจิตใจของคุณให้ครบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นความเครียดจากงาน ปัญหาความสัมพันธ์ หรือวิกฤตที่คาดไม่ถึง คุณก็จะมีเครื่องมือพร้อมรับมือ ใครอยากมีจิตใจที่ยืดหยุ่น ยืนหยัดได้ในทุกสถานการณ์ และเปลี่ยนทุกอุปสรรคให้เป็นบันไดสู่ความสำเร็จ ห้ามพลาดตอนนี้เลยครับ นี่คือตอนจบของซีรีส์พิเศษที่เรามาสร้างเกราะใจให้แกร่งไปด้วยกัน
ยินดีต้อนรับสู่ The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว The Shortkey Podcast ทุกคน ตะวันพาเคล็ดลับสุดยอดมาเสิร์ฟถึงหูคุณอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาต่อยอดจากการสร้างเกราะใจให้แข็งแกร่งในตอนที่แล้ว ด้วยการลงลึกไปที่เทคนิคการบริหารจัดการอารมณ์ และพฤติกรรม เพื่อให้คุณมีชุดเครื่องมือที่ครบครันในการรับมือกับความท้าทายทุกรูปแบบในชีวิตครับ ฝากกดติดตามช่อง The Shortkey เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นโอกาสของเราบนทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่อยู่กับเราเสมอมา เพื่อนๆครับ ในตอนแรกเราได้พูดถึงความแกร่งทางจิตใจ และองค์ประกอบสำคัญของมันอย่าง ซี แอล โอ ซี Model ที่ประกอบด้วย Control การควบคุม Life Challenge การมองความท้าทาย Optimism การมองโลกในแง่ดี และ Commitment ความมุ่งมั่นไปแล้วครับ รวมถึงเทคนิคการปรับความคิดและมุมมองอย่างการ Reframing Growth Mindset และ Positive Self-Talk แต่บ่อยครั้งที่เราพบว่าความคิดอย่างเดียวก็ไม่พอใช่ไหมครับ บางทีอารมณ์มันก็พาไป หรือบางทีเราก็ติดอยู่ในวงจรพฤติกรรมเดิมๆที่บั่นทอนกำลังใจของเรา การจะสร้างเกราะใจให้แข็งแกร่งจริงๆ เราจำเป็นต้องฝึกฝนทั้งในมิติของความคิด อารมณ์ และการลงมือทำครับ วันนี้ The Shortkey จะพาคุณไปเรียนรู้เทคนิคทางจิตวิทยาที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยเสริมสร้างความยืดหยุ่นทางอารมณ์ และสร้างนิสัยเชิงบวกที่จะทำให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นในทุกวันครับ เตรียมสมุดปากกาให้พร้อมนะครับ เพราะตอนนี้อัดแน่นไปด้วยความรู้ที่นำไปใช้ได้จริงแน่นอนครับ เมื่อเราได้ปรับความคิดและมุมมองแล้ว ทีนี้เราจะมาฝึกฝนในมิติของการบริหารจัดการอารมณ์ และการลงมือทำที่เป็นรูปธรรมกันครับ หนึ่ง ฝึกการตระหนักรู้ในอารมณ์ หรือ Emotional Awareness Mindfulness หลักการคือการรับรู้และเข้าใจอารมณ์ของตัวเองในขณะที่มันเกิดขึ้น โดยไม่ตัดสินว่าอารมณ์นั้นดีหรือไม่ดีครับ เมื่อเราเข้าใจอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้น เราก็จะสามารถจัดการกับมันได้ดีขึ้นด้วยครับ วิธีทำ สังเกตและตั้งชื่ออารมณ์ เมื่อรู้สึกถึงอารมณ์บางอย่าง เช่น เครียด กังวล โกรธ ลองหยุดและถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกอะไรอยู่ และอารมณ์นี้มันกำลังบอกอะไรฉัน การตั้งชื่ออารมณ์จะช่วยให้เราแยกตัวออกจากอารมณ์นั้นได้มากขึ้นครับ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ และหายใจออกยาวๆ การจดจ่อกับการหายใจจะช่วยให้สมองสงบลง และคุณมีเวลาคิดก่อนตอบสนองครับ สแกนร่างกาย ลองสังเกตว่าอารมณ์นั้นกำลังแสดงออกในร่างกายของคุณอย่างไร เช่น เครียดแล้วไหล่เกร็ง โกรธและท้องบีบ การรับรู้ความรู้สึกทางกายจะช่วยให้คุณเชื่อมโยงกับอารมณ์ได้ลึกซึ้งขึ้นครับ ตัวอย่างเช่น คุณกำลังหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงาน แทนที่จะระเบิดอารมณ์ออกไป ลองหยุด หายใจลึกๆ และบอกตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกโกรธนะ เพราะ ฉันจะเลือกตอบสนองอย่างไรดี สอง พัฒนาทักษะการแก้ปัญหา หรือ problem solving skills หลักการคือ คนที่มีเกราะใจแกร่ง มักจะมองปัญหาเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไข ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลบหนีครับ การมีทักษะการแก้ปัญหาที่ดี จะช่วยให้คุณมั่นใจและลดความกังวลเมื่อเจออุปสรรคครับ วิธีทำ กำหนดปัญหาให้ชัดเจน อะไรคือปัญหาที่แท้จริง ไม่ใช่แค่อาการ ระดมสมองหาทางออกหลาย ๆ ทาง ไม่ต้องตัดสินว่าดีหรือไม่ดีก่อน ขอให้มีไอเดียเยอะ ๆ ไว้ก่อนครับ ประเมินทางเลือก วิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของแต่ละทางเลือก เลือกทางออกและลงมือทำ เริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ ก็ได้ ประเมินผลและปรับปรุง ถ้าไม่ได้ผลตามที่คาดหวัง ก็เรียนรู้และลองวิธีใหม่ครับ ตัวอย่างเช่น คุณได้รับมอบหมายงานที่ดูเป็นไปไม่ได้ แทนที่จะท้อ ให้เริ่มต้นด้วยการแตกปัญหาเป็นส่วนย่อยๆ แล้วหาวิธีแก้ไขทีละส่วน ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ และแบ่งงานเป็นขั้นตอนเล็กๆ ครับ
สาม สร้างเครือข่ายสังคมที่แข็งแกร่ง หรือ Build strong social support หลักการคือ การมีคนที่คุณไว้ใจ และสามารถพูดคุยระบายความรู้สึกได้ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพจิต และช่วยเพิ่มความแกร่งทางจิตใจ การรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว จะทำให้คุณมีกำลังใจ วิธีทำ ลงทุนกับความสัมพันธ์ ใช้เวลาคุณภาพกับเพื่อนสนิท ครอบครัว หรือเพื่อนร่วมงานที่คุณรู้สึกสบายใจที่จะเป็นตัวของตัวเอง เปิดใจและระบายความรู้สึก การได้ระบายออกมาจะช่วยปลดปล่อยความเครียด และอาจได้มุมมองใหม่ๆ จากคนที่คุณปรึกษา เป็นผู้ฟังที่ดีให้คนอื่นด้วย การเป็นผู้ให้ก็เป็นการสร้างความผูกพันที่ดีเช่นกัน ตัวอย่าง เมื่อคุณรู้สึกเครียดกับงาน ลองโทรหาเพื่อนสนิทเพื่อระบาย หรือนัดเจอเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ซึ่งจะช่วยลดความโดดเดี่ยว และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สี่ ดูแลสุขภาพกาย หลักการคือร่างกายและจิตใจเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก เมื่อร่างกายแข็งแรง จิตใจก็จะแข็งแรงตามไปด้วย การละเลยสุขภาพกายจะส่งผลเสียต่อความแกร่งทางจิตใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วิธีทำ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายช่วยลดฮอร์โมนความเครียด และเพิ่มสารแห่งความสุขในสมอง กินอาหารที่มีประโยชน์ เลือกอาหารที่บำรุงสมองและร่างกาย นอนหลับให้เพียงพอ การพักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลกระทบโดยตรงต่ออารมณ์ และความสามารถในการคิด หลีกเลี่ยงสารกระตุ้นหรือกดประสาท เช่น คาเฟอีน แอลกอฮอล์ ที่อาจส่งผลเสียต่ออารมณ์ในระยะยาว ตัวอย่าง การจัดตารางออกกำลังกาย สามสิบ นาที สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ หรือการงดหน้าจอ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน เพื่อให้นอนหลับได้สนิทขึ้น ห้า ฝึกการเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ และการชื่นชมตัวเอง gratitude and self-compassion หลักการ การมองเห็นสิ่งดีๆในชีวิต แม้จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม จะช่วยสร้างพลังบวก และการรู้จักเมตตาต่อตนเอง เมื่อผิดพลาดจะช่วยให้เราลุกขึ้นยืนได้เร็วขึ้น วิธีทำ เขียนบันทึกขอบคุณ หรือ gratitude journal ทุกวันก่อนนอน ลองจด สาม สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนี้ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ เมื่อทำอะไรสำเร็จแม้จะเล็กน้อย ก็ให้รางวัลตัวเอง หรือชื่นชมตัวเอง พูดกับตัวเองด้วยความเมตตา เมื่อผิดพลาด แทนที่จะด่าว่าตัวเอง ลองพูดกับตัวเองเหมือนพูดกับเพื่อนที่กำลังต้องการกำลังใจ ตัวอย่าง คุณสามารถทำงานที่ยากสำเร็จไปได้ แม้จะเล็กน้อย ลองฉลองด้วยการดื่มกาแฟแก้วโปรด หรือบอกตัวเองว่าเราทำได้ดีมากเลยนะ
เพื่อนๆครับ การสร้างเกราะใจให้แข็งแกร่ง ไม่ใช่การเดินทางที่ต้องวิ่งเร็ว แต่เป็นการเดินทางที่ต้องเดินอย่างสม่ำเสมอครับ มันคือกระบวนการเรียนรู้และฝึกฝนตลอดชีวิต และไม่มีใครสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก จำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ ทุกคนต่างก็มีวันที่รู้สึกอ่อนแอ สิ่งสำคัญคือการที่เราเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นยืนใหม่ เรียนรู้จากความผิดพลาด และพัฒนาตัวเองให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในทุกๆวัน การลงทุนกับเกราะใจของคุณคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดครับ เพราะมันจะส่งผลต่อความสุข ความสำเร็จ และความสัมพันธ์ของคุณในทุกมิติของชีวิตครับ ก่อนจะจบ อี พี ตอนนี้ตะวันอยากถามเพื่อนๆทุกคนครับว่า จากเทคนิคทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งเรื่องการปรับความคิด การจัดการอารมณ์ และการดูแลตัวเอง มีเทคนิคไหนที่คุณรู้สึกว่าโดนใจที่สุด และคุณวางแผนว่าจะเริ่มฝึกฝนมันอย่างไรบ้างครับ หรือคุณมีเทคนิคอื่นๆ ที่ช่วยสร้างความแกร่งทางจิตใจของคุณบ้างไหมครับ มาคอมเมนต์และแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะ อยากอ่านมากๆครับ หากตอนนี้มีข้อผิดพลาดประการใด หรือข้อมูลที่อาจคลาดเคลื่อนไปบ้าง ตะวันต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ทุกความคิดเห็นของเพื่อนๆสำคัญกับเราเสมอเลยครับ เราจะนำไปปรับปรุงให้ดีที่สุดครับ สำหรับวันนี้ตะวันขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากฝากไว้ให้คิดอีกนิดครับ เพื่อนๆ เคยได้ยินคำว่า ความกล้าหาญที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่มีความกลัว แต่คือการก้าวไปข้างหน้า แม้จะมีความกลัวไหมครับ มันไม่ใช่แค่คำคมนะครับ แต่มันคือความจริงที่โคตรสำคัญ เพราะความแกร่งทางจิตใจไม่ได้แปลว่าคุณต้องไม่รู้สึกกลัว ไม่รู้สึกเศร้า หรือไม่รู้สึกกังวลเลยนะครับ แต่มันคือการที่คุณอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกถึงอารมณ์เหล่านั้นได้ และเรียนรู้ที่จะก้าวผ่านมันไปให้ได้ครับ การเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบคือการยอมรับทุกด้านของตัวเองนะครับ ขอบคุณอีกครั้งที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าของ The Shortkey เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นโอกาสครับ ไปจริง ๆ แล้วนะ บ๊ายบาย
The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ